นุนิวชวรินทร์ฮอตไม่หยุด ยอดติดตามไอจีทะลุ 8 แสน ปังจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนุนิวชวรินทร์นักแสดงจากซีรีส์ Cutie Pie Series นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ ยอดติดตามไอจีทะลุ 8 แสนไปแล้วทำเอาแฮชแท็กในวันที่ 7 เมษายน นั่นก็คือแฮชแท็ก 800K for ขอเป็นเป่าเป้ย ซึ่งแน่นอนว่าเป่าเป้ย คือศัพท์ที่นุนิวเอาไว้ใช้เรียกพระเอกคู่จิ้นอย่างซีพฤกษ์นั่นเองทำเอาทวิตเตอร์ฮอตเลยทีเดียว น่ารักและมีความสามารถทุกด้านจริงๆสำหรับนุนิวชวรินทร์ ทั้งการแสดงก็ได้ร้องเพลงก็ได้ และที่แน่ๆความฮอตขยับขึ้นมาเรื่อยๆ ล่าสุดเจ้าตัวยอดตามไอจียอดติดตามทะลุเกิน 8 แสนไปแล้ว ท่ามกลางความรักที่แฟนๆ ร่วมฉลองความยินดีกับนุนิว ในความสำเร็จ พากันติดแฮชแท็ก 800K for ขอเป็นเป่าเป้ย เรียกว่าเป็นคำศัพท์ที่นุนิวตั้งมาเรียกซีพฤกษ์จนทำให้แฟนๆ อมยิ้มไปตามๆกัน ช่วงนี้นุนิวขอลดแก้มลดน้ำหนักบรรดาแม่ๆต้องเบาๆเรื่องขนมนมเนย ลงมาบ้างนะจ๊ะ มารอลุ้นกันว่าจะลดได้สมใจหรือไม่ แต่ที่แน่ๆ ยอดติดตามไอจีพุ่งไม่เบาเลยหลังจากซีรีส์ Cutie Pie Series นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ ออกอากาศอยู่ในขณะนี้